รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หยุดนะเจ้าโจรใจสาบ
โอ้แม่จ้าแม่
เมรา ต้องสูงนิดนึง
องค์ราชธิดา นารีสุดยอด
สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ พบกับพวกเรา สี่ Mission Idol ในรายการ Mission Possible ภารกิจสุด
ๆ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ พวกเราได้ไปเรียนกระบวนท่าของการเป็นลิเกกันไปแล้ว
ใช่แล้วล่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาแล้วค่ะรู้ไหมแม็กว่าเราจะไปทำอะไรกัน
ครับ ตอนนี้ครับได้เวลาแล้วนะครับที่คณะลิเกสอนรามน้ำเพชรนะครับจะไปทำการแสดง
ครับ
พวกเราสี่คนก็ต้องไปด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
สรุปว่าไปไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจเราซ้อมกันขนาดนี้แล้วอะ
ซ้อมมาเต็มที่ขนาดนี้จะเปลี่ยนใจได้ยังไงครับพี่ชาร์ต
แต่ว่าเรามารวมพลังกันก่อนดีกว่า
โอเคได้เลย
ด้วยความเชื่อมั่นครับ
Mission Possible
ภารกิจสุดๆเย้ไปเลยครับ
ก่อนที่เราจะแสดงลิเกคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอพูดคุยกับน้องๆทั้งสองคนก่อนดีกว่าพระเอกกับนางเอกของเราน้องสอนราม
แต่เดี๋ยวก่อนครับ
เพชรค่ะ
ผมว่ามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยร้องลิเกทักทายผู้ฟังก่อนดีกว่า
คณะสอนราม น้ำเพชร ไม่ได้วิเศษมาจากไหน มีพ่อแม่เป็นที่อาศัย เหมือนร่มไผ่ ร่มโพ แต่กำเนิดเกิดมา หนูลืมตามองเห็น พ่อ ก็ดี แม่ก็เด่น ทั้งสองแกเป็นตะโพ มีแต่น้ำใจ ที่ใสสะอาด แจกแฟนแจกญาติทุกท่าน น้ำใจสะอาดที่มาตรฐานอย่าว่าลูกหลาน คุยโอ จะแจกน้ำใจ ไปให้ท่านตรวจบรรจุใส่ขวด ผูกบง
สุดยอดมาก
ผมรู้สึกเหมือนว่าตกอยู่ในภวังค์เลยนะ
ๆใช่ขนลุกเลยนะ
คือแบบมันมันฟังแล้วมันเคลิ้มไปเลยอะครับ
ทำไมถึงได้มาเล่นลิเกได้อะคะ
เดิมทีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็แสดงลิเก
คือ
เป็นอาชีพ
เป็นลิเกมาแบบว่าต้นตระกูลนี่คือเป็นลิเก
แล้วก็เหมือนเป็นมาสืบทอด
คือเรารู้สึกว่าเราเห็นคุณพ่อคุณแม่เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็อยากเป็นเลยเคยมีจังหวะที่ไม่อยากเล่นบ้างไหมคือรู้สึกมันยาก
นี่คืออยากเล่นเลยชอบแต่น้องแบงค์ในตอนแรก
ยังไม่อยากเล่น
ไม่อยากเล่นทำไมคะ
ห่วงเล่นมากกว่า จนจนอยากได้ตังค์แล้วถึงอยากเล่น
แม่
อยากได้ของเล่น
บอกว่าเนี่ยดูพี่เฮนเขาช่วยแม่
ครับ
หาเงินเลยแบงค์ขอตังค์ซื้อของเล่นอย่างเดียวเลยไม่ช่วยเลยเขาก็เลยเล่นลิเก
แบงค์เกิดทีหลัง ยังตัวเล็กๆ อยากเป็นพระเอกฉันแนวหน้า
และอย่างนี้เคยมีเหตุการณ์ไหนไหมที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องแก้ไขสถานการณ์บนเวทีเล่นผิดหรือว่าลืมบทหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีครับตอนเด็กๆอ่ะตอนที่เรายังยังด้นไม่เก่ง
อ่า ค่ะ
แล้วก็อาจจะร้องๆไปแล้วเราก็หยุดแล้วเราก็จะพูดว่าจำเนื้อไม่ได้ก็รำไว้ก่อน
แต่ก็เป็นมุกตลกอะไร
ให้เป็นมุกไปแต่โตแล้ว ตอนนี้ก็ต้องนึกก่อนก่อน อย่างที่พ่อบอกเคยบอกไว้ว่าเวลาเราจะทำอะไรต้องต้องนึกข้างในออกไปมันดีที่สุดแล้ว
แบบว่าใส่ใจทุกรายละเอียดเลยครับ
อันนี้คือเลิกเลิกกันกี่โมงอะคะทุกทุกวันที่
เที่ยงคืนครึ่งครับ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนครึ่ง
แล้ว เอาเวลาไหนไปพักผ่อนไปอ่านหนังสือไปเรียนนะคะ
เวลาเรียนนะคะจะต้องตั้งใจให้มากๆ คือทำความเข้าใจในช่วงเวลาที่เรียนให้มากๆ เพราะว่าหนูไม่มีเวลาไปติวเลยค่ะบางทีก็มาลงลิเกก็เอาการบ้านมาทำ
ตอนเด็กๆอะถ้าจะเอาเวลาพักผ่อนของแบงค์ตั้งแต่ตีสามครึ่งถึงหกโมง
ครับ
อันนี้เวลานอน
โอ้ยสามชั่วโมงครึ่งอ่ะ
กิจกรรมมากมายนะไม่ว่าจะเป็นการเรียน การใช้ชีวิตรวมไปถึงการแสดงลิเก ผมถามจริงฮะมีความรู้สึกท้อหรือเหนื่อยไหมครับ
คือรู้สึกเหนื่อยอย่างเดียวครับ ไม่เคยท้อเพราะว่าตั้งแต่เริ่มตั้งคณะมาแล้วก็มีกระแสตอบรับที่ดีตลอดตลอดเลยครับก็คือเป็นกำลังใจที่ดีมากๆครับเลยทำให้เราแบบไม่รู้สึกท้อ
แต่คือว่าเราก็ต้องนึกถึงว่าที่เรามีทุกวันนี้ก็เพราะว่าอาชีพลิเกเราก็ต้องมั่นคงแล้วก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราค่ะเราต้องรักในอาชีพ เพราะว่าอาชีพลิเกจะทำให้เรามีทุกอย่างให้เราสุขสบายอะไรมีทุกวันนี้
ในฐานะที่เราอ่ะเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ มีอะไรอยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่ที่กำลังดูรายการอยู่บ้างคะเกี่ยวกับลิเก
แบงค์กับพี่เอ็นนะครับก็คือเหมือนเป็นตัวแทนเยาวชนคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยศิลปะอย่างหนึ่งคือการแสดงลิเกนะครับ ก็ฝากสำหรับเยาวชนทุกคน การที่มานั่งเล่นเกมวันหนึ่งหลาย ๆ ชั่วโมงแบบนี้คือมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราชอบที่เราทำและถูกใจก็ทำเลย
ศิลปะของไทยไม่ใช่เรื่องน่าอายเป็นเรื่องที่น่าศึกษาและก็ควรที่จะอนุรักษ์ไว้
เอาละครับตอนนี้เราก็คุยกับน้องๆมาพอสมควรแล้วเนี่ยเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เราไปแต่งหน้าแต่งตัวกันดีกว่า
ได้
ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยครับไป
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อว่าการแสดงลิเกของสี่ Mission Idol ครั้งแรกในชีวิตจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดครับ
เลท่าสอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
ศิลปะการแสดงลิเกของไทยก่อนที่จะทำการแสดงต้องมีการออกแขกเพื่อเป็นการบูชาครูบาอาจารย์ก่อนครับ
ศิลปินหญิงชายแต่ละไทย คุณคุณ
เราเป็นลิเกสมัยใหม่ก็ การฝึกก็เหมือนที่เคยฝึกให้ทีมงาน แต่ว่าจะจะมากกว่านี้เยอะแล้วก็ก็จะมีการอบรมอบรมสั่งสอนถึงนิสัยใจคออะไรว่าคือเราพัฒนาลิเกเนี่ยให้ดีขึ้นการแสดงแต่ละที่ออกไปเมื่อห้าคนสิบคนยี่สิบคนเนี่ยก็ออกไปแล้วให้มีคุณภาพบางคนเนี่ยออกฉากเดียวก็ต้องแสดงให้ดีอะไรเงี้ยให้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยออกมาดีมันเป็นทีมเป็นทีมใหญ่คือเรารักษาตรงนี้ให้นานเราก็อยู่ในวงการนี้ได้นานก็มีก็เราฝึกฝึกตอนแรกๆเนี่ยแต่เราฝึกกันทั้งหมด สามสิบกว่าคนเนี้ยฝึกพร้อมกันทีนี้คนน่ะที่มันที่ต่างกันตรงที่เก่งน้อยเก่งมากสมมุติว่าเราหัดลำพม่าลำฝานเนี่ยหัดพร้อมกันเลยอ่ะพอพอได้แล้วปุ๊บบางคนกลับไปไม่ซ้อมต่อหรือว่า บางคนกลับไปซ้อมก็เนี่ยความต่างเกิดคือสอนเท่ากันหมดแต่ว่าเก่งไม่เท่ากันนั่นคือแล้วแต่ตัวบุคคล
ของราชบุตรอารยัน ดูที่ว่าจะสู้ได้หรือไม่ครับพี่น้อง หวังจะเอาชีวิต
ลึกๆแล้วก็ ภาคภูมิใจแล้วก็หมายความว่าไม่ใช่ว่าลูกเราดีคนเดียวซึ่งมันไม่ค่อยมีใครทำได้แบบนี้อะไร โดยมากมันจะเป็นความเห็นแก่ตัวความอิจฉาซึ่งเราจะตัดตรงนี้พยายาม ดูแลห้ามห้ามอิจฉากันห้ามโกงกันคนหมู่มากเนี่ยต้องสามัคคีแล้วจะอยู่ได้แล้วจะไปได้ยาว
นี่แหละเป็นธรรมชาติของผู้หญิง เสียใจก็ร้องไห้ ดีใจก็มีน้ำตา เราต้องเข้าใจ เดี๋ยวต้องรีบเข้าไปบอกข่าวดี ให้ยิ้มสักหน่อย สุนันทินีรู้ไหมว่าพี่เทวันน่ะคิดถึงสุนันทินีผุดๆเลย พี่คิดถึงสุนันทินีมากๆเลยนะ
ก็อยากจะบอกสอนรามน้ำเพชรอะไรเงี้ย พ่อแบบภูมิใจตัวลูกมากที่ เหมือนที่พ่อสอนไปอ่ะ มันได้ผล เหมือนว่าลูกลูกได้รับคำสั่งสอนของพ่ออะไรเงี้ยว่า อดทนพยายามมานะโอกาสนี้หายากให้สืบสานวัฒนธรรมตรงนี้ไปอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรที่บริสุทธิ์มากอ่ะการแสดงตรงเนี้ย เหมือนเราเห็นคนดูมาอย่างงี้ใช่ป่ะนั่งรถมาเป็นร้อยกิโลเงี้ย เราก็ต้องทำให้ให้เต็มที่ให้ดีอะไรเงี้ย นี่นี่โตแล้วอ่ะแล้วแต่เขา แล้วแต่ว่าเขาชอบเขาเห็นความสำคัญหรือไม่อะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่ลูกเขาสองคน แต่ให้เขาเป็นคนดีพอละ
เป็นบุตรี ของกษัตริย์ ดูผิว ของสาวขาว สะอาดช่างผุดผาดโสภา ของกา ควรแค่กินปลากินข้าวจะกินอาหาร หวานข้าวขโมยของเขา ไปทั่ว
เหมือนลิงอะไรครับพี่ชาร์จ
ไม่ให้เตรียมกันก่อนเลย กระผมชื่อแม็ก ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
ไปแล้วหนึ่ง ไม่นัดด้วยอันนี้ นี่เดี๋ยวดูตัวจี๊ดอ้าว
สวัสดีครับชาวลพบุรี มาฟังผมร้องนี่สิเพราะไหม จะเพราะไม่เพราะโปรดฟังไวๆ โปรดฟังให้เพราะเถิดเอ่ย
ครับ ขอบคุณครับเสียงปรบมือมอบให้ครับนี่ครับ นี่
การแสดงลิเกครั้งแรกของพี่เบลและพี่แม็กก็มีแม่ยกเอ้ยพ่อยกซะแล้ว
มาครับโอ้โห เราเวลาดูครับนี่
ดาราครับ ในรายการมิชชัน พอสซิเบิ้ล ภารกิจสุดๆครับนี่ครับก็มาร่วมแสดงด้วยครับ
รูปร่างแจ๋วแววน่ารัก เดินไปไหนใครก็ทัก ว่าหนูน่ารักอยากได้ วันนี้แต่งตัวสวยเช้ง แต่ลืมนุ่งกางเกง ชั้นใน
ตายแล้ว
นี่ครับ
นี่ไม่ได้นุ่งมาจริงหรือเปล่าเนี่ย
หนูลืมอะค่ะ
การแสดงลิเกเป็นครั้งแรกของชัชวันนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยค่ะ คือขณะที่เรากำลังรำขณะที่เรากำลังร้องอะไรที่เพี้ยนเพี้ยนเราเห็นคนดูเขายิ้มเขาหัวเราะเขาโหรู้สึกตลกมากเลยทั้งๆที่เรารู้สึกว่าจริงๆเรากำลังตื่นเต้นอยู่นะเราก็รู้สึกตื้นตันมากเลยค่ะถ้ามีโอกาสก็อยากมาเล่นอีกค่ะ
สำหรับการแสดงลิเกครั้งแรกของอ๋อมนะคะรู้สึกตื่นเต้นมากแต่ความรู้สึกที่นอกจากความตื่นเต้นเนี่ยอ๋อมได้ความรู้สึกประทับใจแล้วก็ปลื้มใจมากที่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานศิลปะของไทยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเบลเคยแสดงลิเกตอนสมัยมัธยมครับสำหรับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแต่ครั้งแรกกับครั้งนี้มันรู้สึกแตกต่างกันมากครับครั้งนี้มันคือของจริงเวทีจริงและคนดูของจริงครับผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยไม่มีโอกาสสำหรับวันนี้ผมมีโอกาสแล้วผมรู้สึกภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่สืบสานวัฒนธรรมแบบแบบไทยๆอย่างเช่นลิเกครับ
ครับการแสดงลิเกเป็นครั้งแรกในครั้งนี้นะครับผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ประทับใจมากๆครับไม่เคยคิดว่าจะมาได้ทำอะไรอย่างนี้ในชีวิตนี้เลยแต่วันนี้ครับผมได้มาสัมผัสถึงบรรยากาศได้มาขึ้นบนเวทีรู้สึก เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งมากครับ
ช่วงหน้ากลับมาชมการแสดงลิเกของสี่มิชชั่นไอดอลกันต่อ
ฉันไม่มองแม็ก
ตายแล้ว
ห้ามพลาดครับ
ชอบชอบไหม ฉันอยากคุยกับเขามีวิธีไหนบ้าง
ไม่ทราบว่าคุณจะมาขวางทางดิฉันทำไมล่ะคะ
บอกเขาดิเราต้องการแม่นางทั้งสี่เป็นเมีย
เราต้องการแม่นางสี่เป็นเมีย
ตายแล้ว
เดี๋ยวเขาจะกลัวไหมเนี่ย ข่มขู่หน่อยให้มันตะคงตะคอกหน่อยแต่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมป้ามนะ
ช่วยด้วย
พักพวกไปแล้ว
มาได้ภาพสโลว์ครับตึ๊ด ตึ๊ดนี่ ปัง โอ้โห
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวไปคุยเขาก่อน
ไม่เป็นนะ ขอบคุณนะคะที่มาช่วยเอาไว้
ก็ไม่เป็นไรครับคือได้ยินเสียงร้อง
คุณคุณมากี่
เฮ้ย
มากี่คนคะเนี่ย
มากันสี่คนครับ
เอาสี่เลยเหรอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาคุยด้วย ทำไมหูก็ตายอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย บิดรถแต่งให้ อะไรเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย จะบ้าหรือไงไปไปเจอขนาดนี้
ต่อยได้ขนาดนี้
จะบ้าแล้วเงินแรงลงเบาไปแล้ว เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ เฮ้ย เออก็นั่นเท่านั้นแหละจบแล้วเนี่ย นั่นน่ะ หายไหมเนี่ย
เขารู้มุกหมดแล้ว
เฮ้ยเอาให้คุยเขาก่อนแบ่งคนละคน
เขามาช่วยเรา
ไปไปไป
ไปกันไปเลยย้ายข้างย้ายข้าง
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะมาจีบพวกเราเนี่ยต้องร้องเพลงคู่ได้ดีไหมคะพี่ ร้องได้ไหมคะเพลงคู่
โอ้ โอ้หนวลละอองน้องจันเงียบอายไปทำไมหันมาใกล้ๆสิจะอายไปไหนกัน
เดี๋ยวสนุกขึ้นเต้นกับช่วงนี้ครับ
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอารู้ทันน้องอายประจันอยู่ที่ท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจชอบอยากให้เราสมปอง
อุ้ย เอาแต่ใจตามลำพองแน่ท่านมองดูสิท่านยิ้มมองเราด้วยนะ
ฉันไม่มองแล้วฉันไม่มอง
ตายแล้ว
นี่จะจีบกันหรือจะตีกันครับพี่ชัดพี่แม็ก
เอาลืมเนื้อเลย
เอาทุกมือ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่ที่กาฬสินธุ์
เชื่อเชื่อส่วนตัวอยู่บินอยู่สมุทรสาคร เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านน้องอยู่ไหนนะ
สมุทรสาครค่ะแล้วบ้านพี่ล่ะคะอยู่ที่ไหน
อยู่กาฬสินธุ์โอ้จำบ้านตัวเองไม่ได้อีก
การแสดงวันนี้นะคะของพี่ๆทั้งสี่คนก็ถือว่าสุดยอดค่ะเพราะว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่กล้าแสดงออกใช่ไหมคะถ้าหากว่าเรากล้าที่จะแสดงเนี่ยทุกอย่างต้องออกมาดีแน่นอนค่ะสามารถฝึกต่อไปได้อีกค่ะ
โอเคมากเลยครับอชอบครับคือแต่งตัวอยู่ต้องมาแอบดู เป็นแบบอย่างที่ดีครับของคนที่กล้าลองทำอะไรใหม่ๆครับแล้วก็พอเราทำเต็มที่ก็ผลลัพธ์ก็ออกมาดีครับ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะคุณพ่อมนรักกับคุณแม่ดวงแก้วนะคะที่เลี้ยงดูสอนรามน้ำเพชรมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะแล้วก็มอบสิ่งดีๆแล้วก็สั่งสอนสิ่งดีๆให้กับลูกจนลูกประสบความสำเร็จ มาจนถึงทุกวันนี้และลูกก็จะรักษาความดีตรงนี้จะนำคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ มาใช้กับตัวเองตลอดไปเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับคุณพ่อมนรักคุณแม่ดวงแก้วนะครับพ่อครูแม่ครูนะครับ ที่เป็นต้นแบบให้กับลูกชายลูกสาวสองคนนะครับได้มารู้จักกับอาชีพลิเก อ่ามีลิเกมาเป็นความสามารถของเฉพาะตัวครับจนทำให้เรากลายถือว่าเป็นเยาวชนคนหนึ่งที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมตรงนี้เอาไว้ครับสุดท้ายนะครับก็ รักคุณพ่อคุณแม่ มากๆนะครับที่ทำให้เราได้ มีอาชีพลิเกมีอนาคตที่ดีครับ ก็ขอบพระคุณมากๆครับรักพ่อรักแม่ที่สุดในโลกเลย
สำหรับน้องสอนรามแล้วก็น้องน้ำเพชรนะคะ ในความรู้สึกของอ๋อมเลยอะน้องเขาเก่งมาก คือการเล่นลิเกอะค่ะ มันมันไม่ใช่งานที่เบาๆเลย เพราะว่าน้องจะต้องนอนดึก ต้องตื่นเช้าไปเรียนหนังสือ แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะแบ่งเวลาของเขาแล้วก็จัดสรรเวลาของเขาได้ แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาชอบ ซึ่งอ๋อมคิดว่าเขาเป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่ไม่ใช่แค่การทำงานเท่านั้น แต่ว่าเขายังมีใจรักในศิลปะของไทยอีกด้วยค่ะ
โอ้โห ถือว่าน้องสองคนนี้อายุยังน้อยมากครับ ผมนับถือในใจเขาจริงๆที่ที่ต้องเรียนด้วยทำงานด้วย ไหนก็ต้องมีกิจกรรมอื่นๆอีกสำหรับน้องสองคนนี้ ผมเชื่อว่าน้องเนี่ยอนาคตรุ่งแน่นอนครับ
น้องสอนรามและน้องน้ำเพชรเนี่ยครับที่ต้องเรียนไปและทำงานไปด้วยเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นเยาวชนตัวอย่าง เด็กคนนี้เขามีความรับผิดชอบที่มันเกินตัว เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนในยุคนี้ครับไม่ใช่มัวแต่ไปนั่งเล่นกงเล่นเกมให้เสียเวลาวันๆผ่านไปแบบโดยไร้จุดหมายอะไรเงี้ยครับ
ชัชอะยกให้เขาเป็นตัวอย่างของเยาวชนที่ดีเลยทั้งคู่ เพราะว่าเขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างไม่บกพร่องเลยอะค่ะ แล้วทุกครั้งก่อนการแสดงอะเห็นเขาไม่ซ้อมแต่คือเขามีสมาธิ เพราะฉะนั้นอะชัชคิดว่าถ้าเกิด เยาวชนไทยอะค่ะ ทุกคนเลยถ้าเกิดมีสมาธิมีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำอะค่ะ ไม่ใช่แค่ลิเกหรอก คุณจะเรียนคุณจะทำอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอยากให้ยึดเอาน้องสองคนนี้เป็นแบบอย่างค่ะ วันนี้เนี่ยพวกเราทั้ง สี่ คนค่ะ
ครับ
จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงดีๆ แบบนี้ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่มีน้องสอนรามแล้วก็น้ำเพชรวันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากๆนะคะ ขอบคุณนะค
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ะ
ขอบคุณนะครับ
ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามชมรายการอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากให้พวกเราทั้งสี่
ครับ
คนเนี่ยไปร่วมกันทำภารกิจของคุณให้เป็นจริง ไม่ว่าเรื่องเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอาชีพอยากให้เราไปช่วยกันทำอาชีพของคุณให้สำเร็จ
ครับ
หรือว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กและครอบครัวนะคะ ไปเลี้ยงน้องไปดูแลผู้สูงอายุ
ครับ
หรือจะให้ไปซ่อมไปสร้างอะไรเพื่อส่วนรวมทำประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ยนะคะ ก็ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่รายการ มิชชัน พอสซิเบิ้ล ได้เลยค่ะ
ครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากให้พวกเรา สี่ คนนะครับไปทำ mission ของคุณให้มัน possible ครับ ติดต่อมาได้ สอง ช่องทางครับ ช่องทางที่ หนึ่ง ทางจดหมายครับ ส่งมาที่รายการ Mission Possible ภารกิจสุดๆครับ เลขที่ หกสามทับหนึ่ง ถนนพระราม เก้า ห้วยขวาง กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ครับ
ค่ะและอีกช่อง ทางหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งอีเมลของคุณค่ะ มาได้ที่ mission possible dot mcot at gmail dot com ค่ะ
ครับ
หรือว่าจะติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรานะคะ สี่ Mission Idol ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ เฟสบุ๊ค ดอท คอม สแลช มิชชัน พอสซิเบิ้ล ดอท mcot ค่ะ
แน่นอนครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับรวมไปถึงให้กำลังใจพวกเราสี่ Mission Idol ทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครับทาง modernninetv เพราะนี่คือรายการ Mission Possible ภารกิจสุดๆสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ภารกิจอะไรที่ทำให้สี่ Mission Idol ต้องเดินเท้าแบบนี้ และทำไมต้องไปอยู่ในป่า สัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ